ตอนนี้เราถึงที่ร้านแล้วนะฮะโอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เราเข้ามาข้างในแล้วนะผมอันนี้ข้างในร้านนะผมอันนี้ก่อนเริ่มงานมีตนะครับผม ข้างหลังนี้ก็เป็น Happy Birthday ก็คือเป็นลูกโป่งแต่ก็ช่วยกันทำนะฮะอันนี้ก็เป็น รูปภาพนะครับนี่รูปภาพ ส่วนอันนี้เป็นผมนะซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำแก้บางส่วนอยู่นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวผมขอทำไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมขอทำก่อนนะครับ ส่วน ในร้านนี้นะผม ตอนนี้ก็น้องก็ยังไม่มานะผมก็น้องก็จะไม่มานะครับแต่ว่าตอนนี้คือผมเป็นทีมงานก็ได้เข้ามาร่วมทำนะครับซึ่งก็ไม่ได้ทำทั้งหมดแล้วครับก็ทำนิดก็ทำตอนหลักก็เนี่ย ผ้าแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะพาทัวร์แล้วกันนะว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะผมนี่ ก็มีรูปภาพนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นภาพ เดี๋ยวพาให้ดู ก็เป็นภาพบริบท ต่างๆก็มีทั้งในหนังก็มีรูปภาพส่วนตัวของน้องเขานะฮะที่เอาโพสต์ลงโซเชียลนะครับนี่ ไล่ดูไป อันนี้ก็ แบมแบมนะ ซึ่งก็เล่นละครคู่เล่นซีรีส์ด้วยกันนะฮะ เรื่องล่าสุดเลย นี่นะครับ ไล่ดูไปทีละรูปเลย นี่วันนี้มาจากหนังนะ นี่แต่ละรูป
ไม่รู้อ่ะยังไม่ได้เก็บไว้ไปถึงหมดหรอ
อ๋อนี่
ของเมื่อวานยังไม่ได้เอากลับเลยนะ
มีรูปมากมายเลยนะนี่
เข้าใจ
โอเคส่วนตรงนี้ก็เป็นลูกโป่งนะครับผม ใช่ไหมให้เป็น birthday บอกผมแล้วก็มี นี่ผมก็เป็นลูกโป่งอีกอันหนึ่ง นี่ว้าวสวยงามนะครับนี่ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกรูปภาพนะครับ ก็จะมีรูปต่าง รูปในอีและบทต่างๆนะฮะนี่ ส่วนสองคนนี้ก็คือเป็นทีมงานที่ร่วมทำมาด้วยกันนะฮะ อันนี้ก็ Happy Birthday หรือเปล่า นี่มีตรงนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นเก้าอี้แบบเหมือนผู้กำกับนะนี่แล้วก็มีอันนี้ด้วยนี่เจ๋งมาก เป็นเหมือนกับที่เวลาจะกำกับหนังนะฮะนี่โอเค ก็จะมี โซนนี้กระเป๋าผมเองฮะ ให้ดูรูปแล้วนี่ลืมบอกไปนี่ อันนี้อาจจะเป็นเสื้อ ก็เสื้อวันเกิดนะฮะซึ่งก็ถ้าทีมงานจะได้เลยนะแต่ถ้าเป็นแฟนคลับเนี่ยที่มาก็ลุ้นเอานะ ก็ต้องลุ้นสุ่มกิจกรรมนะถึงจะได้นะครับ นี่เป็น standee นี่ birthday นี่ก็เป็นภายในร้านนะฮะ โอเคส่วนตรงนี้ก็มี นี่อันนี้คือเลขอันนี้ผมเป็นรูปภาพเลขเป็นเลข11นะครับนี่ นี่รูปภาพ ไปตามงานต่างๆนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นรูปภาพเหมือนกันนะฮะนี่ โอเค ส่วนข้างหลังนี้ก็ไม่มีแล้วนะตอนนี้เป็นห้องน้ำ นี่คือบรรยากาศภายในร้านผมก่อนที่น้องจะมานะฮะ และก่อนนี้มีจะเริ่มตอนนี้แฟนคลับยังไม่มากันฮะหรือว่าต่อให้มาก็ยังไม่ถึงเวลานะครับตอนนี้กรอบรูปภาพผมก็มีกล้องถ่ายรูปด้วยนี่ คนนี้ตอนเด็ก <laughs> นี่ก็ตอนเด็ก อันนี้ก็ โตขึ้นมาหน่อย แต่อันนี้ปัจจุบันแล้วนะฮะโอเค ไม่มีกล้องด้วย สวยครับโซนข้างนอกนะผมก็มีนี่ <laughs> standee อันใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับนี่ <laughs> แล้วก็มีโปสเตอร์นะครับนี่ ก็มาจากหนังเรื่องเพื่อนไม่สนิทนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่อง เนี่ยเพื่อนไม่สนิททั้งคู่เลยนะฮะอันนี้ก็หนังเรื่องล่าสุดเอ้ย ซีรีส์เรื่องล่าสุดนะฮะนี่เรื่อง Be My Angel นะครับ ที่ว่าเล่นคู่กับแบมแบมนะครับ อันนี้ก็เรื่องหนังล่าสุดเลยครับอันนี้เรื่องเธอกับฉันนะครับ นี่ เนี่ยครับที่เล่นคู่กันแบมแบม ที่เป็นโปสเตอร์หนังนะครับ โอเคอันนี้ก็มีที่นั่ง ก็บรรยากาศงานก็กำลังจะเสร็จแล้วนะตอนนี้ อันนี้ก็พี่ไอนะฮะก็เขากำลังติดรูปนี่อยู่ส่วนผมก็ติดรูปไปตรงเสา ตรงนู้นนะเดี๋ยวพาไปดู นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีที่นั่งเลยครับแล้วก็มีนี่ standee อีกหนึ่งอันนะครับนี่ แล้วก็ ถ้าใครจำกันได้ตอนที่เราเดินเข้ามานะมันยังไม่มีนะแต่นี่ตอนนี้ผมมาติดให้แล้วนี่ นี่ผมป้ายนี่เด่นหลาชัดเลยนะนี่ อยู่หน้าร้านเลยครับนี่อันนี้คือเด่นหลาเลยครับนี่ ตอนนี้นะผมคือเขียนคำอวยพรนะครับนี่ ก็คือต้องเขียนคำอวยพรก็คือเขียนตรงนี้นะฮะนี่ก็คือเป็นกระดาษ เขียนอวยพรให้น้องนะฮะนี่ก็มีหลายหน้าพอสมควร อันนี้ก็เป็นรูปภาพนะครับนี่ เป็นภาพรวมกับแฟนคลับซึ่งก็ไม่ต้องถามหานะว่าผมอยู่ไหนเพราะว่าไม่มีนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาปีนี้ นี่โอเค นี่คือรูป นี่คือโซนที่เขียนคำอวยพรครับคือตรงนี้ ตอนนี้งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะฮะ นี่ <coughs> เอ้า โอ้โห เชิญเชิญเชิญ
ครับแทนครับ โอเค โอเคโอเคนางเอกของงานมาถึงแล้วนะครับ โอเค ทุกคนน่าจะมากันครบแล้วเนาะใครที่ตามมาหลังเดี๋ยวเราทยอยมากันนะครับ โอเค วันนี้ทุกคนมารวมตัวกันเนื่องในงานวันเกิดได้ยินไหมครับฮัลโหลหรือเปล่าโอเค ไม่ไม่พอได้ยินครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมได้ยินไหม โอเค ใบปอวันนี้มาไงครับเดินทางมาไงครับ มากับแม่โอเคแม่สวัสดีครับ โอเคครับ โอเค ใบปอช่วงนี้ได้เจอแฟนๆไหมครับเหมือนจะไม่ได้เจอกันนานแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงๆก็เหมือนเราจะไม่ได้เจอกันแบบสักพักแล้วครั้งนี้คือน่าจะเป็นการเจอกันครั้งแรกตอนปีใหม่
อ่าตั้งแต่
ก็ Happy New Year ค่ะทุกคน
ครับผม Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ช่วงนี้ใบปอเตรียมขึ้นปีใหม่เนาะหลายคนอาจจะมีแบบว่า New Year Resolution สิ่งที่อยากทำครับใบปอแบบขึ้นปีใหม่แล้วช่วงนี้มีสิ่งที่อยากทำหรือว่ากำลังอยากเริ่มทำอะไรบ้างครับ
อย่างที่บอกนะว่าก็คงอยากทำอะไรแบบเยอะขึ้น ไม่ ก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากๆจากแบบว่าตอนอายุ19ก็รู้สึกว่าช่วง20 21น่าจะเป็นช่วงที่แบบ เราเติบโตขึ้นเยอะ
อ่าฮะครับผม แล้วก็
อุ้ยดูจริงจังดูแบบจริงจังมากเลยเป็นคำถามแบบ Today, but I'm really glad to meet you guys today. Thank you for coming. แบบมีเวลาที่เรา meeting กันอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างน้อย แต่ก็รู้สึกว่าแบบ มีเสื้อด้วยน่ารักมาก อุ้ยแล้วทำไมถึงเป็นเลขคะหวยหรือเปล่า12 12
12 12.
ต้องดูที่
Anyone?
มีใครหรือเปล่าคะ
Anyone? เบอร์12ครับ ไม่ว่าไม่ว่า
ใครเบอร์12
เบอร์ black card
อยู่ข้างหลังครับดูเบอร์ข้างหลัง
เบอร์ข้างหลังการ์ด
ดูข้างหลังการ์ด
เชิญหน้าเวทีเลย
เชิญข้างหน้าเวที ขอเชิญเดินมาแบบเมื่อกี้ที่หนูเดินหนึ่งรอบค่ะ บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูตื่นเต้นมากเลยวันฉายเพราะว่าแบบ ไม่รู้ว่าการแสดงของเราเป็นยังไง คือมันเป็นเรื่องแรกๆเลยมั้งที่หนูได้แบบว่า ทำ character ขึ้นมาด้วยตัวเองได้แบบ เขาเรียกว่าไงอะประกอบสร้างมนุษย์คนนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองจริงๆ ซึ่ง หนูก็ลุ้นมากๆว่าพอมันไปอยู่บนจอแล้ว สิ่งที่หนูคิดตอนเล่นกับสิ่งที่มัน ออกมา มันจะเป็นเหมือนที่หนูคิดเปล่าแต่ก็ ซึ่งตอนนี้หนูก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่า ใน POV เราอะเราก็คิดว่าเราทำดีในแบบที่เราตั้งใจ
เอาแล้ว
แต่ว่าทุกคนตรงนี้คือคนที่ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ประสบความสำเร็จแบบนี้หนูก็ยังไม่รู้หรอกว่าหนูประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าแบบจากวันแรกจนถึงวันเนี้ยมันไกลมากๆแล้วหนูก็ได้ทำหลายอย่างที่หนูอยากทำเยอะมากๆแล้วหนูก็ไม่คิดว่าชีวิตนี้หนูจะได้ทำ
ป่างง เอาแล้ว
ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ได้ขึ้นเวทีแล้วแบบ อยากเป็น host คือจริงๆ Actually I used to be a director once for my university assignment. ทุกวันนี้ อ๋อมี Be My Angel ด้วยลูกพีโอปังอยู่ตรงนี้ น่ารักมาก รูปแบบมีทั้งปีลึกแล้วก็มีแบบอัปเดตมากๆนะคะ
ปีลึก
มาพูดถึงโซนนี้ดีกว่า โซนนี้เป็น เอาจริงหนูอยากจะบอกทุกคน มาให้ทุกคนเดาดีกว่าว่าหนูได้รับรางวัลนี้จากอะไร
เต้น เต้น ดูพอเต้นร้องเพลง
คือจริงๆอันเนี้ยค่ะมันคือตอนที่หนูเรียนโรงเรียนประถมแล้วแบบเขามีประกวดร้องเพลงค่ะ
ว้า
หนูก็ไม่รู้จะหนูก็เลยลองไปประกวดดู แล้วก็เลยฟุกชนะเป็น ได้รางวัลแบบ
ว้าว
เป็นถ้วยรางวัลแรกของชีวิตกลับเอามาให้แม่ดูแล้วแม่ตกใจมากว่าไปร้องเพลงตอนไหน ก็คือได้มาจากการประกวดร้องเพลงนะคะที่โรงเรียน แต่ว่าคือหนูคิดว่าที่หนูชนะเพราะว่าหนูเต้น แต่หนูไม่ชอบเต้นแล้วหนูก็ไม่ชอบร้องเพลง
โอ้โห
แล้วก็ อันนี้ แม่ตัดผมสั้นให้ครั้งแรก คือแม่จะชอบตัดผมให้มากค่ะแล้วแบบ this is my first time that I got a short haircut by my mom and it look like ออกเด๋อๆนิดนึงแต่ก็น่ารักดี มีอะไรอีก อันนี้ก็
โหนี่กี่ขวบเนี่ย
อันนี้คนน่าจะเห็นรูปนี้เยอะ เพราะว่าเป็นรูปที่ you and me เอาไปทำ
อืม
prop นะคะ
โอ
ซึ่งรูป้เนี้ยก็คือเป็นแบบถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วเขาก็เอาไปทำเอารูปหนึ่งไปซ้อนกับอีกรูปหนึ่งก็เลยเป็นแบบน้อง twin สองคน
สองคน
เห็นในคลิปตอนวันเด็กไอ้
อ๋อ
อืม
อันนี้ตอนไปโรงเรียนแล้วก็
ตอนเด็ก
ครูมาถ่ายรูป แล้วก็รู้สึกว่าทำไมต้องมาถ่ายหนูด้วย
นี่
แล้วก็เลยทำหน้าแบบ
ทำไมต้อง
น่ารักดี ไปหามาจากไหนไม่รู้แต่ว่าน่ารักมาก มีรูปเยอะมากเลย
โทษ
อันไหนอีกมีอันไหนอีก ตรงไหนอีก
อะไรครับ
Standee ขนาดเท่ามือ
เหมือนจะใหญ่กว่าด้วย
อันนี้ไปงาน
อ่าได้ได้มาที่
แล้วตาแบบ sparkle มากอ่ะ
แต่ว่าตัวจริงใหญ่กว่านะ
อันนี้คืองาน
โอ้โหจะเอาเกินใหญ่เลยกว่าตัวจริงก็ไม่หรือป่ะ
อันนี้คือ สยามเซ็นเตอร์ ที่สยามเซ็นเตอร์ คือจำได้แค่ที่สยามเซ็นเตอร์ ก็เป็นแบบอีเวนต์แรกๆที่ไปหลังจากที่
เทียบายเทียร่า
เดบิวต์หนังมาผมยังสั้นอยู่เลย
ถ้าจำไม่ผิดงานที่มีใหม่มี
งาน
รายการนะ
ที่พี่ไปหาเรางานแรกอะไร
โอ้
เทียบายเทียร่า
ก็เป็นงานที่พี่ใหม่มางานแรกนะคะ ส่วนรูปตรงนี้ ไปหามาจากไหนกันเนี่ย เอาจริงๆ
ทำไม
รูปแบบ
โอ้โห
หนูไม่มีแล้วอ่ะ ในโทรศัพท์อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นเซต
อุ้ย นี่นะคะ
ขายก่อนขาย
ทุกคน มาซื้อนะคะ อุ้ยได้จริงไหม
จริงไหมจริงไหม
จริงไหมจริงไหมไม่สแกนคือเรา
<laughs> เจ้าของงานนะครับ
ซื้อเลยมีกินอะไรได้บ้าง หนูเอาโกโก้
อ้าวพนักงานหาย
พนักงานหายพนักงาน
พนักงานไม่อยู่ครับ
โกโก้ยังอ่านธรรมดาใช่ไหมครับ
ถือแบบเสียงใบปอล้วนครับ
รบกวนจับฉลากด้วยครับ
เผื่อได้แจ็คพอต
หนูได้แจ็คพอต
จริงป่ะ
ใช่
ไม่ได้เสื้อเฉย
แจ็คพอตได้เสื้อครับได้เสื้อครับ
อะไรวะ
หนูได้เสื้อ
ได้เสื้อได้เสื้อ นี่ครับเสื้อเสื้อเสื้อ
จริงไหม
แต่จริงๆเขียนว่าแจ็คพอต
พี่พัดมา
นี่
เออเจ้าของไง
เจ้าของ
ไม่เราเป็นคนจัดงานไง
เดี๋ยวหนูมอบให้ตัวเองก็ได้ไม่เป็นไร
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง หนึ่งสองสาม
มาเล่า behind the scene รูปนี้ดีกว่าแต่ว่าอยากเอาให้ทุกคนดู
อ่ะก็ค่อยแกะเลยครับ
รูปนี้นะคะ ก็คือถ่ายกับใบปอพี่เฟิร์นแล้วก็พี่จีนแบบคือจริงๆหนูก็ไม่รู้จักค่ะว่า แต่ว่าพี่เฟิร์นเป็นแบบ FC ค่ะ ก็เลยให้หนูไปถ่ายด้วยแล้วบอกว่าหนูอยากถ่าย
อันนี้เผา อันนี้เผา
คุณเฟิร์นร้องไห้แล้ว
มีของเต็มไปหมดเลย ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็น7 ปีนะคะ
เป็น family set
แต่ละปี จริงๆก็คือมีอีกหลายคนเลยค่ะ ที่หนูอยากขอบคุณนะคะ
เอาอีกแล้ว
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 มีอีกหลายคนเลยค่ะ
ตัวครับ
ที่อยากขอบคุณสองคนสำคัญตรงนี้ด้วยค่ะ พี่ซี่กับพี่เบลค่ะ ก็คือ พี่ช่างแต่งหน้าทำผมนะคะ ที่คอย create look มาให้ ทุกวัน
ลองไหม
สนุกมากค่ะที่ได้ทำงานกับทุกคน คือตอนนี้ทุกคนไม่มีใครได้ยินหนูละ
ได้ยินได้ยินครับได้ยินเสียงใบปอดัง
ก็คือมีรูปตรงนี้นะคะ เป็นพี่makeup artist and hair stylist นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าแบบเป็นอีกคนเป็นอีกสองคนที่ อยู่ในเบื้องหลังของทุกๆงานให้เราได้มีลุคสวยๆในทุกๆงาน ก็อยากจะ take credit ให้กับพี่ช่างหน้าช่างผม ของใบปอด้วยค่ะ ก็คือจริงๆมีอีกหลายคนค่ะ แต่ว่าสองคนนี้ก็คือจะเป็นแบบคนที่ประจำก็คือ ที่เห็นสวยๆทุกงานก็ฝากทุกคน support พี่ซี่กับพี่เบลด้วยค่ะ We are family ค่ะ อ๋อ แล้วก็จริงๆมีคนถามหนูเยอะมากว่าสไตลิสต์ของหนูคือใคร แบบเวลาไปงานเนี้ยคนจะถามเยอะมากว่า who is my personal stylist นะคะ ก็อยากจะบอกว่า พี่เฟิร์น เป็นสไตลิสต์ ก็คือเดี๋ยวเนี่ยค่ะเป็นทีมแบบ glam team แล้วก็ช่วยๆกันในทุกๆงาน ก็คิดว่าเอาเป็นว่าอยากขอบคุณทุกคนอีกรอบค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มากันวันนี้ เป็นภาพที่แบบ สวยงามมากจริงๆค่ะดีใจมากเลย
มีสมุดคำอวยพรด้วยนะ
แบบ
มีสมุดอวยพร
มีสมุดอวยพร
ดูไหม
ใช่ค่ะ คือหนูรู้สึก
โอ้ย นิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ภาพที่หนูเห็นตรงเนี้ยแบบ ชีวิตนี้หนูไม่ต้องทำอะไรแล้วอะหนูโอเคแล้วอะที่หนูได้เห็นแค่เนี้ย ดีใจมาก เออก็นั่นแหละหนูมีความสุขมากๆเลยวันเนี้ยคือหนูกลับบ้านไปหนูคงแบบ ต้องกินข้าวอิ่มความสุข
กินแล้วผม
แล้วก็มีสมุดอวยพรนะคะ อันนี้หนูต้องเขียนให้ตัวเองเหรอ
เดี๋ยว
อันนี้
เปิดอ่านครับ
ให้
ให้ครับ
ให้แต่ว่าเดี๋ยวส่งให้อีกทีนึงเพราะว่าทุกคนยังเขียน
ยังเขียนไม่ครบครับ
ก็ใครอยากจะมาอวยพรวันเกิด Make a Wish Together นะคะ ก็มาเขียน
โควต้าคนละหนึ่งหน้านะครับรบกวน
ไม่คนประหยัดมากเลยอะ
พวกบางคนเขียนประหยัดกันมากเลย
ประหยัดมากเลย
อ๋อช่องเล็กๆเลย
ใช่
ยังเด็กอยู่เลยคนเนี้ย ดูไหมเนี่ยโตมาจะเป็นอย่างเงี้ย
ที่ก่อนเลย
โทษนะครับ
ปะดาอุ้ย ทุกคนอันนี้รูป secret มาก ผมยังสั้นอยู่เลยตอนนั้นน่ะอันนี้ก็คือตอนที่เล่น UN นี้นะคะ
แล้วก็สุ่มเข็มกลัด
สุ่มเข็มกลัด นานแล้วเหมือนกันนะคะ
นานแล้วเหมือนกัน โอเค ถือไหม
หนูต้องใส่เองใช่ไหม
คุณ <laughs> อ้าวแล้วพวกคุณถือลูกกันหมดเลยแล้วคุณไม่มีใครใส่สักคนเลย
เดี๋ยวเราต้องมี moment ซึ้ง
เดี๋ยวจะมี ตามไปก่อน เดี๋ยวยังไม่จบมันยังไม่จบยังไม่
One two three one กล้องนี้ครับ หมายถึงว่าแก่
ต้องเป่าด้วยเป่าด้วยโอเค
ไปดับจุดใหม่จุดใหม่
ปีนี้เป่าให้ดับ
ระวังหล่นระวังหล่น
ระวัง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 
โอเคครับ
โอเคครับไอ้ต้องไปช่วยน้องถือแล้วนะ
I'm gonna keep making an amazing acting for you guys because I don't want everybody to disappointed in me to being my fans. Yes. ขอบคุณค่ะ ก็ เอาเป็นว่างานวันนี้มันก็อาจจะไม่ได้แบบเกิดขึ้นบ่อย ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในงานนี้ แล้วก็ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะ พี่ใหม่พี่ไอซ์ที่เราเจอกันมาตั้งแต่ day one จริงๆแล้วก็ ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้คือหนูอาจจะจำชื่อทุกคนได้ไม่หมด แต่ว่าหนูจำหน้าทุกคนได้แน่นอนค่ะจำได้แน่นอนก็คือเราเจอกันมาหลายงานมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ hard work กันขนาดนี้ค่ะขอบคุณที่ตั้งใจแบบทำทุกอย่างตรงนี้ให้เกิดขึ้นทำทุกอย่างตรงนี้ให้หนูจริงๆ ก็ ขอบคุณนะคะที่มาตาม เด็กผู้หญิง คนนี้ ที่ หนู
อีกแล้ว
เอออีกแล้วเหรอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ หนูแบบได้คืนความสุขให้ทุกคนขนาดหรือเปล่า แต่ก็หนู ดีใจมากๆค่ะที่ได้มายืนตรงนี้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ได้มาเห็นภาพคือหนูพูดเลยว่าแบบ หนูมีความสุขมากจริงๆที่ได้เห็นภาพตรงนี้ มันเป็นภาพที่แบบหนูคงจะจำไปจนวันที่หนูตายอะ
โอ้โห
โอเค หนึ่งสองสามโอเคครับ
แล้วเราเจอกันนะ เดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้า
อ๋อวันที่ 30 it's 30 Come and see.
มี เปิดตัว ส่งไปรษณีย์ผมได้ดีใจมาก
เดี๋ยวจะเอากลับจริงเหรอ
อ้าว
จะเอากลับจริงเหรอ
พอดี
โอ้โห
ให้เขากลับเถอะดีกว่าอยู่ป่า
<laughs> เนี่ยผม standee อันนี้สามารถเอากลับได้นะครับ
เองกลับได้เอาไปดิมีปัญญา
สามารถเอากลับได้ แต่ว่าผมเอากลับไม่ได้เพราะว่านั่งรถไฟฟ้ามา
ไฟฟ้าเบียร์ยกเว้นเองจะนั่งแบบ ลงทุนแท็กเลยเรียกแก๊ปกลับบ้านเลย
แถมนั่งบินมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอีก จะจำไงล่ะ
ให้พี่โก้เขาไปเถอะเพราะนานๆทีเขาจะได้มา แต่ถ้าถามเดี๋ยวได้รูปมากกว่า
อันนี้ก็น่ารักนี่
รูปนี้กำลังดี
แต่ว่าพี่ว่ามัน
อันนี้ก็น่ารัก
แต่รูปนั้นก็โอเครูปนั้นโอเคไม่หรอก
อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ขอปล้น โอเค ตอนนี้ก็งานมีจบแล้วนะตอนนี้งานมีจบแล้วนะตอนนี้ผมก็ มีรูปให้ปล้นเต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราไปปล้นรูปกัน
นี่ไง
มีรูปเต็มไปเลยจะเอาอันไหนดีเนี่ย
ไม่ นี่ไง
ไหน
จะมือสี่ใบจั่วเลย
โอ้โห
จั่วไพ่
มีรูปเต็มเลยเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะเอาอันไหนดี
เดี๋ยวผมเรียกเอ็กโซเดียเลย มาเยอะพี่
ขอนี่แล้วกัน
ตี
ผมขอนี่แล้วกันนะอุ้ยนี่
อ้าวจั่วกัน
นี่ชุดสีฟ้าครับนี่อันนี้สวยมาก
จั่วไพ่เลย
อันนี้ชุดสีฟ้าครับสวยมากเออ อันนี้ ว้าว เอาไปแล้วสี่จ้า
จะสี่ใบ
อุ้ยอันนี้ก็สวย
เอาที่เราอยากเอาไปเลยนะ
อันนี้ก็สวย เดี๋ยวเรา ขอด้วยแล้วกันนะ <laughs> เอ้ย อันนี้ผมไม่ได้ขโมยนะ พอดีว่าจบงานแล้วเขาบอกเอาไปได้ <laughs> นี่ก็ลูกโป่งนะครับลูกโป่งก็เอากลับเหมือนกันนะ อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านหลังจบแล้วนะครับนี่ นี่ก็รูปนะเพื่อนแฟนๆก็ถ่ายรูปแล้วก็เก็บของกลับกันนะนี่ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็น กระจก ผมก็ทำ อันนี้ก็เป็น รอบร้านนะฮะ นี่นะผมหลังจากที่จบงานก็ ทีมงานก็มีปัญหากันเล็กน้อย นี่เรากำลังเคลียร์ของกันอยู่นะผมซึ่งไอ้ของมันเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็คือต้องมีคนเอาไป แต่ประเด็นคือผมเอาไปไม่ได้ เพราะผมมา รถไฟฟ้า เอาขึ้นไม่ได้แน่นอน แล้วก็มีเนี่ย standee อีกสอง ไอ้สามเลย มีคนจะเอาไปแล้วหนึ่ง มีคนจะเอาไปแล้วหนึ่งครับแต่ว่า อีกสองนะคือใครจะไปเอาสิ ใครจะเอาไปสิเนี่ยตอนนี้เราเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วตอนนี้คือ งานจบแล้วนะฮะก็ เราเคลียร์ เราอยู่กันเคลียร์ของนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันผมก็งานนี้ของจบแล้วก็พูดทำมาด้วย ทั้งผมก็เป็นคนทีมงานที่ร่วมทำด้วยก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว บาย
ระวังให้